เราเช็ดทำความสะอาดช่องหูให้น้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะตัดเล็บกัน ถ้าเล็บน้องเป็นสีดำนี้นะครับ อย่างสุนัขที่มีเล็บเป็นสีดำเราจะตัดแค่ส่วนปลายนิดเดียวนะครับ เพราะว่าดูแล้วน้อง ได้รับการตัดเล็บ นะครับ อยู่เป็นประจำอยู่แล้วเล็บก็จะไม่ค่อยยาวมากนะครับ ส่วนที่จะยาวกว่านิ้วอื่นเป็นพิเศษก็จะเป็นนิ้วโป้งนะครับ หรือว่านิ้วติ่ง นิ้วแรกนะครับ ขอดูหน่อยเล็บยาวไหม ตัดเล็บเช็ดหูอย่างน้อยสัปดาห์ละ1ครั้งนะครับ เพื่อลดความแหลมคมของเล็บ แล้วก็ดูแลรักษาความสะอาดของช่องหูนะครับ ที่ทำควบคู่กันเพราะว่าถ้าเกิดมีขี้หูสะสมในช่องหูเยอะเนี่ยน้องก็จะเกิดอาการคันหู แล้วถ้าเกิดเล็บแหลมคมเนี่ยจะทำให้น้องเกาแล้วมีบาดแผลที่ช่องหูได้นะครับ เราก็จะตัด เล็บพร้อมกับการทำความสะอาดช่องหูให้น้องนะครับอย่างน้อยสัปดาห์ละ1ครั้งครับ ทีนี้ เล็บขาหลังสั้นดีมากโอเคครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ แต่งขนพื้นเท้าให้นะครับวันนี้เห็นไหมครับ ขนพื้นเท้านะครับ นิดเดียวนิดเดียว ที่ต้องตัดขนพื้นเท้าเนี่ยเพราะว่าถ้าเกิดมันมีขนพื้นเท้าสะสมเยอะๆมันจะทำให้เกิดกลิ่นอับนะครับ เกิดการสะสมของความชื้นที่พื้นเท้านะครับทำให้เกิดอาการคันได้ด้วย แล้วก็กลิ่นอับที่ฝ่าเท้าของน้องนะครับเราควรจะตัดสั้นให้น้อง นะครับ เวลาที่น้องเดินบนพื้นเปียกๆนะจะได้ไม่เก็บเอาความชื้นไปด้วยนะครับ นิดเดียวลูกนิดเดียว แล้วเปลี่ยนมาใช้ trimmer นะครับ จะได้ตัดง่ายขึ้น จะแซะเอาขนที่อยู่ในร่องของอุ้งเท้าออกนะครับ แล้วก็ค่อยแต่งด้วยกรรไกรอีกทีหนึ่ง เสร็จแล้วลูกเสร็จแล้ว ให้ดูหน่อย ให้ดูหน่อยเห็นไหมครับ อันนี้คือเท้าที่เราตัดเอาขนที่อยู่ในอุ้งเท้าออกแล้วนะครับ นี่เพราะว่าจะได้ไม่เก็บความอับชื้นนะแต่ก็จะให้ดู ขนที่อุ้งเท้าอีกข้างหนึ่งที่ยังไม่ได้แต่ง นะฮะเห็นไหม มันก็จะมีขน ที่อุ้งเท้านะครับ นี่มันจะเก็บความอับชื้น เวลาที่น้องเดินไปที่ชื้นแฉะมันก็จะ เก็บความอับชื้นไปด้วย จะทำให้เกิดผื่นแดงผื่นคันที่อุ้งเท้าได้นะครับเราก็ควรจะตัดสั้นให้น้อง อย่างน้อยเดือนละ1ครั้งนะครับ โอเคครับ แล้วก็ขนบริเวณก้นนะครับ ตรงรูก้นด้วยเราก็จะ ตัดแต่งให้น้องด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้มีอึนะครับ เวลาที่น้องถ่ายแล้วเนี่ย จะได้ไม่ติดตรงบริเวณขนที่ก้นน้องนะครับ โอเคครับ <laughs> ไปอาบน้ำกัน นิดเดียวลูก เดี๋ยวพี่ช่างจะแต่งตรงขอบตาให้นะครับ เพราะว่าน้องจะไว้หน้าหมีจะตัดเฉพาะขอบตานะครับ เพื่อที่จะไม่ให้บังตรงบริเวณใบหน้าตรงตาของน้องนะครับ นิดเดียวลูกนิดเดียวนิดเดียว ไม่สะบัดนะพี่ช่างต้องระวังไม่ให้คมกรรไกรนะครับโดนน้องไม่งั้นเดี๋ยวจะได้รับอันตรายได้นะ เพราะกรรไกรที่พี่ช่างใช้มีความแหลมคม สุนัขส่วนใหญ่จะห่วงหน้านะครับจะต้องใช้ความระมัดระวัง ไม่ให้ นิดเดียวลูกเสร็จแล้วเห็นไหม เราจะให้ดูวิธีการบีบต่อมเหม็นนะครับที่อยู่ที่ก้นของน้องเป็นรูที่ อยู่ที่ก้นระหว่างก้นของน้องนะครับอยู่ทางด้านซ้ายขวาของรูก้นนะครับจะเป็นต่อมที่ผลิตสารคัดหลั่งที่มีกลิ่นคาวเอาไว้เป็นสาร ที่บ่งบอกกลิ่นของตัวน้องนะครับสำหรับสุนัขก็จะเป็นกลิ่นเอกลักษณ์นะครับแต่ละตัวกลิ่นจะไม่เหมือนกันแต่ สำหรับเราซึ่งเป็นเจ้าของหรือว่าเป็นคนเลี้ยงเนี่ยกลิ่นนี้มันจะค่อนข้างคาวนะครับเราต้องบีบออกเพื่อที่จะให้ได้กลิ่นที่สะอาดขึ้นนะครับเวลาที่เราอาบน้ำเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าเราไม่บีบออกมันก็จะมีกลิ่นคาวได้ไวนะครับกลับมามีกลิ่นเหม็นได้ไวขึ้น เพราะฉะนั้นเราก็จะบีบออกให้ระหว่างที่เราอาบน้ำนะครับเราจะยกก้นของน้องขึ้นนะครับมือหนึ่งยกก้นแล้วก็มือหนึ่งจะบีบ ไล่เอาต่อมเหม็นที่อยู่รอบๆก้นเนี่ยนะครับออกค่อยๆบีบนะครับ อย่างนี้นะ ค่อยๆบีบไล่นะครับ ครับ ล้างกันลูก นี่นะครับเราจะให้ดูเป็นสารคัดหลั่งที่มีกลิ่นคาวนะครับเอาลูกไม่ดมมาทางนี้มาทางนี้มา ทางนี้ นะครับ แล้วเราก็จะล้างทำความสะอาดนะครับโดยปกติล้างก้นให้น้องอีกทีนึง ก็อาบน้ำโดยปกติเลยครับนี่คือเป็นการเอา กลิ่นคาวออกจากตัวน้องนะครับบางคนสงสัยว่าอาบน้ำเองทำไม ได้สัก วันเดียวเดี๋ยวตอนเย็นกลับมามีกลิ่นคาวแล้วนี่ก็คือการที่ไม่ได้บีบต่อมเหม็นนะครับ ของที่ร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนนะครับจะใช้เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรที่ช่วยในการบำรุงผิวหนังและขนช่วยลดผื่นแดงผื่นคันแล้วก็ลดเห็บหมัดที่อยู่บนตัวสุนัขและแมวได้ด้วยนะครับ จะใช้แชมพูผสมกับน้ำนะครับแชมพู1ส่วนน้ำ10ส่วนผสมให้เข้ากันนะครับแล้วก็หมักไว้บนตัวน้องเนี่ย 5-10 นาทีทำ 2-3 รอบนะครับเพื่อที่จะให้ซึมซับแชมพูซึมซับเข้าสู่ผิวหนังและขนได้ดีนะครับช่วยบำรุงผิวหนังและขนช่วยลดเห็บหมัดแล้วก็ช่วย ลดผื่นแดงผื่นคันที่อยู่บนผิวหนังของน้องได้นะครับใช้ได้ทั้งสุนัขและแมวนะครับ ถ้าสนใจผลิตภัณฑ์แชมพูสูตรสมุนไพรสูตรของทางร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนนะครับ ติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ 086-640-4443 ครับ หรือว่าสนใจใช้บริการอาบน้ำตัดขนกำจัดเห็บหมัดนะครับทั้งสุนัขและแมวเรา รับทำหมดนะครับติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ 086-640-4443 443 ครับ รายได้ส่วนหนึ่งพี่ช่างใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรสุนัขพิการ ตามมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนนะครับ ขอบคุณครับ ไม่ไกลลูก อยู่นี่ก่อน นิดเดียว เสร็จแล้ว ไปก่อน เดี๋ยวอาบน้ำเสร็จแล้วไปเป่าขนกันครับ เดี๋ยวกัน